อา ภิวันเน ตอน สา นาตายา โต ขอไหว้วานกราบแล้วซึ่ง พระแก้วเจ้า ตังสามอันเรื่องงามบ่น้อย บัดนี้คณะสงฆ์ศิษยานุศิษย์และศรัทธาตั้งใหญ่และน้อยอันได้ร่วมกัน จัดงานบำเพ็ญพระราชทานเพลิงศพของพระครูปัญญาวิเชียร ถาวร ปัญญาวชิโร วาสัน บัดนี้ ตัวข้าเจ้า ก็ขอกล่าวคำกราบ ราธนายังสรีระสังขาร แห่งต้านเจ้า จะได้เคลื่อนเข้าสู่ปราสาทหลังใหญ่ หลังหลวง อันได้ตกแต่งเติม ดีงามเลิศแล้ว จะเป็นที่อาศัย เป็นเสมือนปราสาทแก้ววิมานคำ ยามเมื่อผู้ข้า ตังหลาย ได้กล่าว กำผรุสวาทวาจา ได้กระทำประมาท ด้วยกายวาจาใจ กลัวเป็นกรรมติดแปดเปื้อน จึงนำน้ำขมิ้นส้มป่อยยอไว้เหนือมาลาดวงดอกใหญ่ดอกน้อย วางไว้เหนือคันขอนำน้ำอันหอมจื่นสละสะลงเป็นสัมมาคารวะแม่น มัน ขอบ่ฮือเป็นเวรเป็นกรรมมาแฝงมา ปองยังตนตัวของคณะสงฆ์คณะศรัทธาตึงใหญ่ตึงน้อย ขอตั้นเจ้าอย่าได้มีใจห่วงห้อย ตีนโล ยังอาวาสแห่งนี้ ขอได้เลื่อน ขึ้นทอดร่างสังขาร สู่วิมานปราสาทหลังนี้ขอยออัญชุลีกราบไหว้ บัดนี้ ก็มาถึงกาลเวลาอันจะได้ ไหว้สาอาราธนาท่าน ขึ้นสู่ปราสาทใหญ่ ปราสาทแก้วยาม วิญญาณ ท่านเจ้า อย่าอยู่เฝ้า ลงรัก อย่ามีจิตใจห่วง อาวาสนี้แสนเวทนา สู่ สุคติรังสรรค์ สมหวังฝัน สงสาร สู่ นิพพาน วันตา มิภันเตสัพพะนาปาราทังธรรมาธัมเมภันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากตังปุญญังไมหังคาตปังสาธุสาธุอนุโมทามิวันตามิภันเตสัพพะนาปาราทังธรรมาธัมเมภันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากตังปุญญังไมหังคาตปังสาธุสาธุอนุโมทามิวันตามิภันเตสัพพะนาปาราทังธรรมาธัมเมภันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากตังปุญญังไมหังคาตปังสาธุสาธุอนุโมทามิ
อาจารย์ประหลัดพิมพ์ ได้นำขันขึ้นเกณฑ์พร้อมด้วยหลวงพ่อพระครู บัณฑิตธรรมพรพระครูศิริอาภากรเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอ และจะได้เข้ามีสมปล่อยพระผายที่ปราสาทแก้ววิมานคำ ขอขมาคารวะเหมือนในเป็นบาปเป็นกรรม ท่านพระครูศิริอาภากรจะสื่อเจ้าคณะอำเภอแทนหลวงพ่อ พระครูบัณฑิตธรรมพรจะสืบรองเจ้าคณะอำเภอบริหารงานคณะสงฆ์ อาจารย์ปรัชพิมพ์อินทวิโรจะสืบวัดอารามโลกใสคำแทนหลวงพ่อ ครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาจะสืบวัดสืบวาแทนหลวงพ่อ